เสียงฝนกระทบหลังคาสังกะสีเก่าๆ อย่างต่อเนื่องห้องเล็กๆ มีเพียงเตียงไม้โต๊ะเก่า และกลิ่นอับจากเสื้อผ้าเปียก เตยนั่งเงียบๆ มองแม่ที่ยังคงง่วนอยู่กับการแพ็คขนมส่งลูกค้า หนูอยากช่วยแม่ได้มากกว่านี้ เตยพึมพำเบาๆ ลูกแค่ตั้งใจเรียนแม่ก็พอใจแล้ว แม่บอกเตย เตยเปิดโทรศัพท์ที่จอกระจกแตกร้าว เธอเห็นวิดีโอแนะนำกลุ่มทุนช่วยเด็กยากจน พร้อมคอมเมนต์ยืนยันมากมาย ทุนช่วยเด็กที่เรียนดีแต่ขาดโอกาส นี่มันเหมือนเราชัดๆ เตยพูดอย่างตื่นเต้น เตยได้รับข้อความส่วนตัวจากพี่เกดใจดี ในนั้นเต็มไปด้วยคำพูดอบอุ่น เหมือนพี่สาวที่ห่วงใยน้อง พี่เคยไม่มีเหมือนหนูมาก่อน พี่อยากเห็นหนูเติบโตอย่างที่ฝันไว้ พี่เกดส่งข้อความมาในแชท หนูไม่รู้จะขอบคุณยังไงคะพี่ เตยตอบกลับ พี่เกดส่งข้อความมาว่า เตยต้องโอนค่าดำเนินการเล็กน้อย เพื่อรับทุนเต็มจำนวน 5,000 บาท ไม่ต้องบอกใครก็ได้นะ เดี๋ยวมีคนอิจฉา น้องโชคดีมากแล้ว พี่เกดบอก เงินเก็บเรามีพอดีเลย เตยคิดอย่างดีใจ หลังจากเตยโอนเงินแล้ว ใจลุ้นว่าจะได้ทุนภายในวันพรุ่งนี้ตามที่พี่เกดบอก แม่คงดีใจถ้ารู้ว่าเราทำได้ เตยยิ้มอ่อน ผ่านไปหลายวัน เตยส่งข้อความไปหลายครั้ง แต่พี่เกดไม่ตอบอีกเลย บัญชีแชทถูกลบ พี่เกดหนูยังรออยู่นะคะ เตยพูดเสียงสั่น แม่เข้ามานั่งข้างๆ เห็นแววตาเศร้าของลูกสาว แต่เตยรีบปิดหน้าจอแล้วยิ้มกลบเกลื่อน ลูกแม่เห็นนะ ว่าลูกไม่ปกติ แม่เตยพูด แม่หนูขออยู่เงียบๆ สักพักนะ เตยพูดเบาๆ หลังจากเก็บความรู้สึกไว้นาน เตยตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดให้ครูส้มฟังระหว่างพักกลางวัน เธอพูดไปทั้งน้ำตามือสั่น แต่ใจเต็มไปด้วยความกล้า หนูไม่อยากให้เพื่อนโดนหลอกเหมือนหนูอีกค่ะเตย พูดเสียงสั่น ลูกกล้ามากนะ หนูไม่ได้แพ้เลย หนูแค่โดนหลอกเพราะหนูมีหัวใจที่ดี ครูส้มหยิบแท็บเล็ต เปิดให้เตยดูข่าว เตือนภัย มิจฉาชีพสร้างโปรไฟล์ปลอม หลอกโอนเงินทั่วประเทศ นี่คือพี่เกดหน้าตาเหมือนกันเลยค่ะ เตยพูดอย่างตกใจ ใช่ คนพวกนี้ใช้ภาพคนอื่นหลอกทุกวัน และเหยื่อคือคนน่าสงสารอย่างหนูนี่แหละครูส้มพูด ครูส้มสนับสนุนให้เตยใช้ประสบการณ์ของตัวเองเตือนเพื่อนๆในโรงเรียน เตยเริ่มเขียนเรื่องราวของเธอลงในสมุด พร้อมวาดรูป กลุ่มแชทปลอม บางทีถ้าหนูเล่าเรื่องนี้ คนอื่นอาจรอดก็ได้เตยยิ้มบางๆ ครูส้มให้โอกาสเตยพูดหน้าเสาธง เตยสวมชุดนักเรียน ใบหน้าเกรงแต่สายตาแน่วแน่ เธอถือกระดาษแน่นในมือสายตาเต็มไปด้วยความตั้งใจ หนูเคยคิดว่าคนใจดีในแชทคือความหวัง แต่วันนี้หนูรู้แล้วว่าความหวังที่แท้จริงต้องเริ่มจากตัวเราเองเตยพูดหน้าไมค์ เรื่องราวของเตยกลายเป็นเรื่องใหญ่ในโรงเรียน เพื่อนๆแชร์โพสต์ของเตยลงโซเชียล แฮชแท็กระวังกลุ่มแชทปลอม เราเกือบโอนเหมือนกัน โชคดีที่เห็นโพสต์เตยก่อนรุ่นพี่ผู้ชายพูด ขอบคุณที่ฟังหนูนะ เตยยิ้มโล่งใจ เย็นวันนั้นเตยนั่งรถสองแถวกลับบ้าน เธอมองวิวสองข้างทางด้วยหัวใจที่ไม่เจ็บเหมือนวันก่อน พี่คนขับเปิดวิทยุเล่าข่าวเรื่องภัยออนไลน์ เหมือนย้ำว่าหนูทำถูกแล้ว หนูอาจช่วยไม่ได้ทุกคน แต่หนูกลัวเรื่องเงียบมากกว่าการผิดหวัง เตยคิดในใจ เตยเล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่ฟังในเย็นวันหนึ่ง แม่ไม่ได้ว่าแต่กอดเธอแน่น ลูกแม่เก่งมากแล้ว แม่ภูมิใจในหนูที่สุดเลยรู้ไหม แม่เตยพูดน้ำตาคลอ หนูขอโทษนะคะแม่ เตยซบไหล่ วันถัดมาเตยนั่งอ่านหนังสือที่โรงเรียน ครูส้มเดินมาทัก เธอยื่นสมุดเล่มใหม่ที่เขียนว่า บันทึกภัยออนไลน์ โดยเตย หนูไม่ใช่แค่เรียนรู้หนูกำลังสอนคนอื่นอยู่ด้วยครูส้มพูด หนูอยากเป็นครูแบบครูส้มค่ะ คนที่ทำให้เด็กเชื่อว่าตัวเองมีคุณค่า ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ โลกออนไลน์เต็มไปด้วยหน้ากาก คนที่ดูใจดีอาจไม่ใช่คนดี ก่อนเชื่อให้คิด ก่อนคลิกให้ตรอง ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้นิทานบ้านบ้านด้วยนะคะ